น้องปอมค่ะ น้องปอม น้องปอมค่ะ น้องปอมค่ะ น้องปอมค่ะน่ารักจังเลยค่ะ
เอาร้องได้
To you อะไร
แก้วแล้วน้องพิมต้องเป็นคนยืนให้เห็น ให้เห็น ให้เห็นกล้อง นิดนึงลูกต้องทำอย่างนี้
นั่งเลยเห็นแล้วเอ๋
ไม่ให้เขาเห็น
Birthday to you. Happy birthday
เฮ้ยไอ้ไม่นี่แน่
you.
เอ้ย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เดี๋ยวอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
Happy birthday to you.
ไปนั่งอยู่ตรงข้างหน้าหนูพี่
Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งอ่ะอีกเที่ยวหนึ่งอ่ะ
มาลองดู
ก็ไม่เป็นไรเป่าไปเลย
เป่าไปเลย เป่าไปเลย
ก็เป่าเลย
เอาช่วยกันน้องแก้วช่วยกันช่วยกันช่วยกันเออที่เลย
ทีนี้ก็เอาเทียน
พัฒนาการเขาเปลี่ยนไปไงเห็นไหมโอ้ยเขาแย่งกันเป่าพักเดียวเลย
โอ้ยเดี๋ยววันที่6ให้เป่าอีก
วันที่6เป่าอีกนะลูกนะ วันที่6วันเกิดใครรู้ไหม
วันที่6เป่าอีก วันที่13เป่าอีก วันที่25เป่าอีก เดือนนี้เป่ากันยาวเลย
โอ้โหอย่าเลยเห็นว่านะ รอบหน้าก็เปลี่ยนเป็นเค้กเล็กก็พอแล้วเพราะว่าเบาหวานจะขึ้น
ไม่ใช่ลูกนั้นไงไม่ต้องซื้อใหม่
นั่นเลยไม่แต่วันที่13ขอลูกแค่นี้ก็พอ25ก็ลูกแค่นี้ก็พอ เพราะว่าถ้าลูกขนาดนี้ทั้งเดือนเลยนะเดือนนี้น้ำตาลก็ไม่ลง
เพื่อนน้องพิมพ์นั่นแหละ
แจกอะไร
เด็กแฝดนี่ให้เด็กแฝด
ที่น้องพิมเอาไปแจกเพื่อนๆเราจะต้องพยายามลดน้ำตาลจาก
นี่ใครเอาไอ้นี้ฉันไปเชือดไข่ฉันสาเตรียมไม่เชือด
น้องแก้วระวังนะน้องแก้ว
นางเอ๋
น้องแก้วระวัง
เอ๋เป็นคนเชื่อบอกเลยเออแล้วพี่ก็เห็นแล้วจาก
น้องแก้วระวังนะชน
ตั้งเขียน
ไปนั่งพี่พิมพ์แล้วจะได้มีรูป
ไปหาทีนึงได้ไหมก็วันเกิดน้องหอมนี่
เอาเลยวันเกิดวันเกิดต้อง
มันจะไม่ได้
วันเกิดต้องเป็นคนใจดี
เอาอีเออวยพรให้น้องพิมพ์
ขอให้น้องพิมพ์นี่นะ เป็นเด็กดี เรียนเก่งเก่งเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่
รักเอ๋ยด้วย
แล้วก็ที่สำคัญต้องรักอีอ๋อยมากขึ้นด้วยให้อ๋อยหอมที่นี่เนื่องจากในวันเกิด
อยู่ไหน
เอ๊
เพราะอีออยชอบหนีเที่ยวน้องพิมเลยไม่รู้จะทำ
ใช่เลย ไม่เล่นกับน้องพิมพ์อยู่บ้านก็จะปิดห้องนอน ใช่ไหมน้องแก้ว
ใช่เจ๊
มีแต่คนสนับสนุนทั้งนั้นเลย
เป่าเค้กโอ้ สิ้นปี
เขาไปไหน
อันนี้ชามสวยนี่ไว้ให้เด็กเฟก
แปด
เรายืมกัน ดีแล้วจะได้ช่วยแบ่งเบาภารกิจเรา น้องพิมพ์ กับน้องแก้วใช่ไหมคะ
ดูแต่เอเปลี่ยนนิสัยนะก็ทิ้งเค้กไปสองม้วนสองอันเค้กที่เอคิดว่ามันน่าจะเสีย
โอ้ยแม่ลืมกดจานอะไร
เจอนี่เหรอไม่เพื่อนไง
กะละมังนี้นะไม่ขึ้น
ไม่
ไม่จานหนู
มันจะเอาจานไม่เป็นไร
บ้าแล้ว เอ๊ะนึกไม่คิดก็ทีอ่ะ
คิดว่ากะละมังนี้
อ่า
กระมัง
เอาน้องแก้วไปให้ใครก่อนเชิญน้องไบร์ท
ถอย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 
พิมพ์ลึกๆพิมพ์กินใหญ่ๆได้นะลูกนะ
แม่เอาอะไร
น้องพิมเป็นคนตัวเล็กพี่ต้องกินของเยอะๆนะคะ ป้าๆนั่นแหละต้องให้กินน้อยๆเพราะอีเอ๋ก็เสี่ยงแล้วแหละน้องเก้าเก้าเนาะ
ทำไมมากที่ว่าแก้ว ไปเนี่ยเหรอ
เอวันซีก็เยอะ
เอาเอาเอาเออ
เอ้ยเข่งนะจ้ากับใจนะจ้า
เรากินซีกเล็กๆกันนะ
อัตราเสี่ยงสูง
แม่ทำไมเล็กจังเลยอ่ะ
เราอ้วนลูก
แม่
น้องแก้วเอาไหน
อันนี้
ต้องใส่เยอะจาน
นั่นนะ
นี่มึงใส่จานที่เข่งนี่หรอ
เปลือง
อันนึงกินกันสองคนสามคน
น้องพิมพ์อ่ะไม่เป็นไรเพราะน้องพิมพ์ตัวเล็ก
เปลืองจานเปล่าๆมาแล้ว
นี่น้องแก้วเอาไหนน้องแก้วเอาไหน
เดี๋ยวนะ
เออเอานะลูก
เอ๋หิวข้าว
เดี๋ยว
เอาอีกกิน
อยู่นี่กะ
นี่ดีจัง
ไหนน้องพี่มาแม่ป้าหนึ่งลูก
ค่ะ ครับเอาเล็กไปเล็กของ
แม่นุช
ฉันเล็กมาก มือมือ
เป่าครับเป่าเลย
อ้าว
เย้
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday. เอมาช่วยเป่าน้องพิมนะ
อ่า
อ่ะเอเป่ากับน้องพิม
อ้าวลงไปน้องพิม
เดี๋ยวเอไปหาหน้าทางนี้นะ
เป่าที่เป็นจุดไงให้มันหายไป
อ่ะไหนน้องพิม
ตัดเค้ก สวย ไปลูกไปเอามีดตัดเค้กแบ่งกันดีกว่านะน้องพิมต้องเป็นคนแบ่งเค้กอีกใช่ไหมคะ
แกะนี้แหละ
น้องพิมเป็นตัวแทนเอหรือเปล่า
ว้าย
นี่ข้างหน้าเดี๋ยวน้องพิมไม่เก่งหรอกข้างหน้าเดี๋ยวเขียนสวย